สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูล วันนี้เรามีเรื่องที่เรียกว่าใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับ อยู่ในมือถือในรถ EV ที่เราเห็นเห็นกัน คือเรื่องแร่ Rare Earth หรือ REEs นี่แหละครับ
ค่ะ เป็นวัตถุดิบสำคัญจริง
ใช่ครับ แล้วตอนนี้มันกลายเป็นประเด็นร้อนระดับโลกไปแล้ว เพราะมันเกี่ยวพันกับเทคโนโลยี แล้วก็ความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจด้วย โดยเฉพาะสหรัฐกับจีน
ๆ ถูกต้องค่ะ
แล้วล่าสุดมันมีข่าวที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งใกล้ตัวเราเข้ามาอีก คือการลงนาม MOU หรือบันทึกความเข้าใจ ระหว่างไทยกับสหรัฐ เรื่องแร่ธาตุสำคัญ ซึ่งก็รวมเจ้าแร่ rare earth นี่เข้าไปด้วย
ค่ะ ข่าวนี้ออกมาก็สร้างความสนใจเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับคำถามคือ เอ๊ะมันยังไงกันแน่เรื่องนี้ ไทยเราอยู่ตรงไหน มีโอกาสมีความเสี่ยงอะไรบ้าง วันนี้เราจะมาแกะข้อมูลเรื่องนี้กันครับ
ได้เลยค่ะ
เริ่มกันที่พื้นฐานก่อนเลยครับ แร่ rare earth เนี่ยสรุปสั้นๆ มันคืออะไรครับทำไมมันถึงสำคัญนัก
ค่ะ ก็คือ rare earth เนี่ยเป็นกลุ่มธาตุโลหะ 17 ตัวในตารางธาตุนะคะ ชื่อมันบอกว่า rare หรือหายากแต่จริง ๆ แล้วธาตุพวกนี้ไม่ได้หายากขนาดนั้นนะคะ พบได้ทั่วไปในเปลือกโลก
อ้าวเหรอครับ นึกว่าหายากจริง ๆ ซะอีก
ที่ยากจริง ๆ คือการสกัดมันออกมาให้บริสุทธิ์ แล้วก็แยกธาตุแต่ละตัวออกจากกัน เพราะมันมักจะปนๆกันอยู่ในแร่ชนิดอื่น ในปริมาณน้อยๆนะคะ
ครับ
ถ้าในไทยแร่ที่อาจจะเจอ rare earth ปนอยู่ก็เช่นโมนาไซต์ซีโนไทม์อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วความสำคัญของมันล่ะครับทำไมถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับยุทธศาสตร์โลกไปได้
เพราะมันแทบไม่มีอะไรมาทดแทนได้เลยค่ะ ในเทคโนโลยีสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการผลิตแม่เหล็กถาวรประสิทธิภาพสูง ที่เรียกว่า NDFB
NDFB
ค่ะ ย่อมาจาก Neodymium เหล็กโบรอน ซึ่งต้องใช้ธาตุ rare earth อย่าง Neodymium Dysprosium อะไรพวกนี้ แม่เหล็กชนิดนี้เป็นหัวใจสำคัญของมอเตอร์ในรถ EV แล้วก็ในกังหันลมผลิตไฟฟ้าด้วยค่ะ
อ๋อ คืออยู่ในเทคโนโลยีพลังงานสะอาดที่กำลังบูมเลย
ใช่ค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศก็ขาดไม่ได้เลย ตั้งแต่เครื่องบินขับไล่ โดรน ระบบนำวิถี หรือแม้แต่ในเซมิคอนดักเตอร์เลเซอร์คอมพิวเตอร์ก็ต้องใช้
โห ครอบคลุมเยอะมาก
ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่คุมเทคโนโลยี หรือห่วงโซ่อุปทานของแร่กลุ่มนี้ได้ ก็เหมือนมีอำนาจต่อรองสูงทั้งทางเศรษฐกิจ และภูมิรัฐศาสตร์เลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้คนที่กุมอำนาจส่วนใหญ่นั้นไว้ก็คือจีนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ จีนนี่คือผู้เล่นหลักในตลาดเลย ถ้าดูตัวเลขปี 2024 จีนผลิตแร่ดิบจากการทำเหมืองก็ราวๆ 70%ของโลก
70%เลยเหรอครับ เยอะมาก
แต่จุดที่จีนเรียกว่าคุมเกมจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่การขุดแร่ดิบค่ะ มันคือขั้นตอนการแปรรูปแล้วก็การสกัดแยกแร่ให้บริสุทธิ์ ซึ่งมันซับซ้อนกว่าแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มสูงกว่ามาก
อ่าฮะ
ขั้นตอนนี้จีนครองส่วนแบ่งตลาดโลกไปเกือบ 90%เลยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มแร่หายากชนิดหนักหรือ heavy REEs เนี่ยแทบจะ 100%เลย
โอ้โห เกือบทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ นี่เลยเป็นเหมือนในคอขวดของโลก คือถึงแม้ประเทศอื่นจะขุดแร่ได้ แต่สุดท้ายส่วนใหญ่ก็ต้องส่งไปให้จีนแปรรูปอยู่ดี
แล้วจีนก็รู้ว่านี่เป็นจุดแข็งของตัวเอง
แน่นอนค่ะ เขาก็มองว่านี่เป็นเหมือนอาวุธทางยุทธศาสตร์อย่างหนึ่ง เคยมีการใช้การจำกัดโควต้าส่งออก เป็นเครื่องมือต่อรองมาแล้วด้วย
อย่างกรณีกับญี่ปุ่นปี 2010 หรือที่เคยมีข่าวกับสหรัฐใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
นั่นก็เลยทำให้สหรัฐอยู่เฉยไม่ได้สิครับ เพราะการต้องพึ่งพาจีนในเรื่องคอขาดบาดตายแบบนี้ โดยเฉพาะด้านความมั่นคง ด้านเทคโนโลยีมันเสี่ยงมาก
ใช่เลยค่ะ ความเสี่ยงสูงมาก สหรัฐก็เลยพยายามอย่างหนักที่จะลดการพึ่งพาจีน
หาทางสร้างห่วงโซ่อุปทานทางเลือก
ถูกต้องค่ะ หนึ่งในกลยุทธ์ที่ใช้ก็คือที่เรียกว่า friendshoring
Friendshoring
ค่ะ ก็คือหันไปร่วมมือกับประเทศพันธมิตร เพื่อสร้างเครือข่ายการผลิตนอกอิทธิพลจีน การมาลงนาม MOU กับไทยก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่นี้แหละค่ะ
อ๋อ ไม่ใช่แค่กับไทยประเทศเดียว
ไม่ใช่ค่ะ สหรัฐทำข้อตกลงคล้ายๆ กันนี้กับหลายประเทศแล้ว ทั้งมาเลเซีย เวียดนาม ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เพื่อกระจายความเสี่ยงสร้าง supply chain ของตัวเองให้มั่นคงขึ้น
ฟังดูเป็นการแข่งขันที่เข้มข้นมากเลยนะครับ แล้วราคาแร่พวกนี้ล่ะครับ มันผันผวนตามสถานการณ์โลกด้วยไหม
ผันผวนสูงมากค่ะ เรียกว่าขึ้นขึ้นลงลงตามนโยบายของจีนเป็นหลักเลย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ ไม่ว่าจีนจะปรับโควต้าการผลิต หรือออกมาปราบปรามเหมืองเถื่อน ราคาก็แกว่งได้ทันที ซึ่งความผันผวนนี้แหละค่ะ ที่ทำให้การลงทุนพัฒนาเหมือง หรือสร้างโรงงานแปรรูปนอกประเทศจีน มันมีความเสี่ยงสูงตามไปด้วย เพราะคาดการณ์ราคายากมาก
อืม เข้าใจได้ครับ ทีนี้กลับมาที่บ้านเรา ประเทศไทยมีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจแล้วก็อาจจะทำให้หลายคนสับสนนิดหน่อย คือมีข้อมูลออกมาว่าไทยเราเนี่ยติดอันดับผู้ผลิตแร่ rare earth อันดับ 5 หรือ 6 ของโลกเลยนะ
ค่ะ เห็นตัวเลขนั้นเหมือนกัน
ปี 2024 นี่ผลิตตั้ง 13,000 ตัน เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าเยอะมากด้วยตั้ง 260%
ใช่ค่ะ ตัวเลขดูสูงมาก
แต่พอไปดูข้อมูลปริมาณแร่สำรองในประเทศเราจริง ๆ กลับมีน้อยมาก อยู่อันดับ 12 ของโลกเอง มีแค่ประมาณ 4,500 ตัน เทียบกับจีน เวียดนาม หรือบราซิล ที่เขามีเป็นหลักล้านตันไม่ได้เลย เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมตัวเลขการผลิตกับปริมาณสำรองมันดูขัดกันจัง
ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนเลยนะคะ อ้างอิงข้อมูลจากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพรเนี่ย ตัวเลขการผลิตที่สูงสูงของไทยเนี่ยค่ะ มันไม่ได้มาจากการขุดแร่ในประเทศเราเลยนะคะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ ปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีเหมืองแร่ rare earth เชิงพาณิชย์เลย เพราะเรายังสำรวจไม่พบแหล่งที่มีศักยภาพทางเศรษฐกิจมากพอ คือยังไม่คุ้มที่จะทำเหมืองอะค่ะ
ถ้างั้นตัวเลขการผลิต 13,000 ตันนั้นมาจากไหนครับ
มาจากการที่เรานำเข้าหัวแร่ mineral concentrate ที่ขุดได้จากประเทศอื่นค่ะ ส่วนใหญ่ก็มาจากออสเตรเลีย
นำเข้ามา
ใช่ค่ะ นำเข้ามาแล้วมาผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการแต่งแร่หรือ dressing ในไทย
การแต่งแร่
ค่ะ คือการทำให้แร่ที่นำเข้ามามันมีความเข้มข้นสูงขึ้น โดยใช้วิธีทางกายภาพ เช่น อาศัยความแตกต่างของความถ่วงจำเพาะ หรือคุณสมบัติทางแม่เหล็ก ทางไฟฟ้า เพื่อขัดแยกเอาส่วนที่ไม่ต้องการ หรือแร่อื่น ๆ ที่ปนมาออกไป ซึ่งในไทยก็มีโรงงานที่ทำกระบวนการแต่งแร่แบบนี้อยู่ประมาณ 3-4 แห่งค่ะ
แล้วพอแต่งแร่เสร็จทำไงต่อครับ
พอได้แร่ที่เข้มข้นขึ้นแล้ว เราก็ส่งออกไปต่างประเทศอีกทีค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ปลายทางก็คือจีนนั่นแหละค่ะ
ส่งไปจีน
ค่ะ เพื่อให้เขาเอาไปเข้ากระบวนการทางเคมีที่ซับซ้อนกว่า คือการสกัดแยกธาตุ rare earth แต่ละตัวออกมาให้บริสุทธิ์ ซึ่งเทคโนโลยีขั้นตอนนี้แหละค่ะ ที่เรายังไม่มีในเชิงพาณิชย์
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเราไม่ได้ขุดเอง แต่เราเหมือนเป็นสถานีกลาง รับหัวแร่จากที่อื่นมาทำให้เข้มข้นขึ้น แล้วก็ส่งต่อไปให้จีนสกัดอีกที
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แต่ถึงแม้เราจะยังไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นน้ำ คือขุดหรือสกัดแยกธาตุเองทั้งหมด ก็ดูเหมือนว่าเราจะมีบทบาทสำคัญในส่วนปลายน้ำอยู่แล้วเหมือนกันนะครับ อย่างที่ได้ยินมาคือ โรงงาน Neo Magniquence ที่โคราช อันนี้เขาผลิตแม่เหล็ก NdFeB คุณภาพสูงเลยนี่ครับ ป้อนอุตสาหกรรม EV Electronics
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นตัวอย่างที่ดีเลย
ก็น่าจะเชื่อมโยงกับฐานการผลิตรถ EV อย่าง BYD ที่มาตั้งในไทยด้วยหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ มีความเชื่อมโยงกัน แล้วภาวะที่ดูเหมือนจะย้อนแย้งกันนิดๆเนี่ยแหละค่ะ คือการที่เรามีอุตสาหกรรมปลายน้ำอย่างการผลิตแม่เหล็ก ก่อนที่จะมีอุตสาหกรรมต้นน้ำคือการทำเหมืองเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นสินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆของไทยก็ได้นะคะ
สินทรัพย์เชิงยุทธศาสตร์ ยังไงครับ
ก็คือปกติประเทศที่มีทรัพยากรเยอะๆ มักจะเริ่มจากการขุดแร่คือต้นน้ำ แล้วพยายามจะพัฒนาต่อไปสู่ปลายน้ำคือการผลิตสินค้ามูลค่าเพิ่มใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ไทยเรากลับมีอุตสาหกรรมปลายน้ำที่ใช้ rare earth อย่างการผลิตแม่เหล็ก หรืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์หรือ EV ที่แข็งแกร่งรออยู่แล้ว ทีนี้ถ้าในอนาคต สมมุติว่าเราสามารถพัฒนาการทำเหมือง rare earth ในประเทศได้จริง ๆ อย่างยั่งยืนและคุ้มค่าทางเศรษฐกิจนะ มันก็จะทำให้ไทยมีศักยภาพที่จะเป็นศูนย์กลางหรือ hub ที่ครบวงจรได้เลย ตั้งแต่เหมืองสู่แม่เหล็ก หรือที่เรียกว่า mine to magnet
ครบวงจรในที่เดียว
ใช่ค่ะ ซึ่งแบบนี้มันน่าจะดึงดูดการลงทุนได้มากกว่าประเทศที่มีแค่แร่ดิบ แต่ไม่มีอุตสาหกรรมปลายน้ำมารองรับนะคะ
ฟังดูมีทั้งความซับซ้อนแล้วก็มีโอกาสซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เอาล่ะ ทีนี้มาถึงเรื่องหลักที่ทำให้เราคุยกันวันนี้ คือ MOU ไทยสหรัฐที่เป็นข่าว สรุปแล้วเนื้อหาจริง ๆ ของ MOU ฉบับนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ แล้วมันมีผลผูกพันอะไรกับเราบ้างไหม
ค่ะ ถ้าสรุปง่ายๆนะคะ MOU ฉบับนี้มันเป็นเหมือนกรอบความร่วมมือค่ะ เพื่อที่จะร่วมกันพัฒนาห่วงโซ่อุปทานของแร่ธาตุสำคัญ ก็จะมีการส่งเสริมการค้าการลงทุน ตลอดกระบวนการเลยตั้งแต่สำรวจ สกัด แปรรูปไปจนถึงรีไซเคิล มีการแลกเปลี่ยนข้อมูล เทคโนโลยี แล้วก็สนับสนุนให้อุตสาหกรรมที่ใช้แร่เหล่านี้มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นในไทย
ครับ
แต่สิ่งสำคัญมากๆที่ต้องย้ำเลยคือสถานะทางกฎหมายของมันค่ะ
สถานะทางกฎหมาย
ค่ะ คือ MOU หรือบันทึกความเข้าใจเนี่ย มันไม่ใช่สนธิสัญญาหรือข้อตกลงระหว่างประเทศ ที่มีผลผูกพันทางกฎหมายนะคะ
อ๋อ ไม่เหมือนสัญญา
ไม่เหมือนค่ะ มันเป็นแค่กรอบแสดงเจตนารมณ์ร่วมกัน สามารถยกเลิกได้โดยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แจ้งให้อีกฝ่ายทราบล่วงหน้าตามเงื่อนไข และที่สำคัญที่สุดที่หลายคนอาจจะกังวลก็คือ MOU นี้ไม่ใช่การให้สัมปทานเหมืองกับสหรัฐโดยตรงนะคะ
ไม่ใช่การให้สัมปทาน ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
หมายความว่าถ้าจะมีการลงทุนเกิดขึ้นจริง ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจหรือการทำเหมือง rare earth ในไทยเนี่ย ทุกอย่างต้องดำเนินไปตามกฎหมายของไทยทุกประการค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พรบแร่ พศ 2560 ค่ะ
ครับ
ซึ่งกฎหมายแร่ฉบับนี้กำหนดไว้ชัดเจนว่า การจะให้สิทธิสำรวจหรือทำเหมืองแร่เนี่ย จะต้องทำผ่านกระบวนการประมูลแข่งขันอย่างเสรีค่ะ
อ๋อ ต้องประมูล
ใช่ค่ะ ต้องเปิดประมูล ไม่ใช่ว่าสหรัฐจะได้สิทธิ์ไปเลย ส่วนที่มีการพูดถึงข้อความใน MOU ที่บอกว่าให้โอกาสแรกในการลงทุน หรือ first opportunity to invest นะคะ อันนั้นเป็นเหมือนถ้อยคำทางการทูตให้เกียรติกันมากกว่า แต่ในทางปฏิบัติจริงก็ต้องกลับมาทำตามกฎหมายไทย คือเปิดประมูลแข่งขันอยู่ดี ไม่ได้เป็นการให้สิทธิพิเศษเหนือรายอื่นค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือถึงมี MOU ก็ต้องทำตามกฎหมายไทย ไม่ใช่ยกสิทธิ์ให้เขาไปเลย
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้การมอง MOU นี้ก็อาจจะต้องมองในบริบทที่กว้างกว่าเรื่องแร่อย่างเดียวด้วย ทั้งเรื่องการเจรจาการค้าอื่น ๆ กับสหรัฐ หรือความพยายามของไทยที่จะยกระดับมาตรฐานต่าง ๆ เพื่อเข้าเป็นสมาชิก OECD ด้วยค่ะ
ถ้ามองในแง่บวกหรือแง่ของโอกาสที่เราจะได้จาก MOU นี้ล่ะครับ มีอะไรบ้าง
โอกาสหลัก ๆ ที่มองเห็นได้ชัดเจนก็คือเรื่องการเข้าถึงเทคโนโลยีขั้นสูงจากสหรัฐค่ะ
เทคโนโลยี
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเทคโนโลยีการสกัด การแปรรูป แล้วก็การรีไซเคิลแร่ rare earth ซึ่งเป็นจุดที่เรายังขาดแคลนอยู่มาก การมีเทคโนโลยีพวกนี้ก็อาจจะช่วยดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI ให้เข้ามาตั้งโรงงานแปรรูปหรืออุตสาหกรรมต่อเนื่องในไทยได้มากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องเหมืองอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ยังช่วยเรื่องการพัฒนาบุคลากรของเราให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญมากขึ้นด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ถ้าทำได้ดี มันก็จะช่วยยกระดับประเทศไทยในห่วงโซ่มูลค่าโลก แล้วก็อาจจะทำให้เรากลายเป็นศูนย์กลางหรือฮับด้าน REE ของภูมิภาคอาเซียนได้ในอนาคตค่ะ
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆเลยนะครับ ทั้งเทคโนโลยีการลงทุน การพัฒนาคนโอกาสเป็นหับ แต่แน่นอนเหรียญมันมีสองด้านเสมอ ความเสี่ยงหรือข้อกังวลล่ะครับ มีอะไรที่เราต้องระวังบ้าง โดยเฉพาะเรื่องที่คนน่าจะห่วงกันมากที่สุดคือเรื่องสิ่งแวดล้อม
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสิ่งแวดล้อมนี่คือเรื่องใหญ่และน่ากังวลที่สุดจริง ๆ ค่ะสำหรับ rare earth
มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ
รุนแรงมากค่ะ เพราะว่ากระบวนการสกัดและแปรรูปแร่กลุ่มนี้เนี่ยมันส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสูงมาก อย่างแรกเลยคือต้องใช้สารเคมีอันตรายเยอะมาก โดยเฉพาะกรดแก่ อย่างเช่น กรดซัลฟิวริก กรดไฮโดรฟลูออริก
ครับ
อย่างที่สองคือใช้น้ำและพลังงานมหาศาล มีข้อมูลเปรียบเทียบว่าการแปรรูป rare earth เนี่ยใช้น้ำและพลังงานมากกว่าขั้นตอนการขุดถึง 22 เท่าเลยนะคะ
22 เท่า
ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือมันสร้างกากของเสีย waste จำนวนมหาศาลออกมา มีการประเมินกันว่าการจะผลิต rare earth บริสุทธิ์ออกมาได้ 1 ตันเนี่ยอาจจะสร้างกากของเสียที่เป็นพิษได้มากถึง 2,000 ตัน
โอ้โห1ตันได้กาก 2,000 ตัน ตัวเลขน่าตกใจมาก แล้วกากพวกนี้มันอันตรายยังไงครับ
อันตรายมากค่ะ เพราะในกากของเสียเหล่านี้มักจะปนเปื้อนไปด้วยโลหะหนัก อย่างเช่นแคดเมียม ตะกั่ว สารหนู และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ มันมักจะมีสารกัมมันตรังสีปนเปื้อนมาด้วย อย่างทอเรียมกับยูเรเนียม
สารกัมมันตรังสีมาจากไหนครับ
คือธาตุสองตัวนี้มันมีอยู่ตามธรรมชาติปนมากับสินแร่ rare earth อยู่แล้วค่ะ พอเราสกัดเอา rare earth ออกมา สารกัมมันตรังสีเหล่านี้มันก็จะเข้มข้นขึ้นในส่วนที่เป็นกากของเสียทำให้กากของเสียกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า กากกัมมันตรังสีระดับต่ำ low level radioactive waste ซึ่งต้องการการจัดการแบบพิเศษและถาวร
จัดการแบบถาวร
ใช่ค่ะ มันซับซ้อน มีค่าใช้จ่ายสูงมาก ต้องใช้เทคโนโลยีเฉพาะทาง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่รั่วไหลออกสู่สิ่งแวดล้อมในระยะยาวเป็นพันๆปีเลยค่ะ
ฟังดูน่ากลัวมากครับ แล้วเรื่องผลกระทบแบบนี้มันมีตัวอย่างให้เห็นเป็นบทเรียนแล้วใช่ไหมครับ ทั้งในต่างประเทศหรือแม้แต่ที่กระทบเราตอนนี้เลย
มีบทเรียนราคาแพงเลยค่ะ ทั้งกรณีมลพิษรุนแรงในจีนอย่างที่เมืองเป่าโถ ที่เป็นแหล่งผลิตใหญ่ หรือกรณีโรงงานไลนัสของออสเตรเลียที่ไปตั้งในมาเลเซีย ก็มีปัญหากับชุมชนเรื่องกากปนเปื้อนกัมมันตรังสีมาตลอดเป็นเรื่องขัดแย้งใหญ่โต
ครับ
แต่ที่น่าเจ็บปวดกว่า และเป็นปัญหาปัจจุบันที่กระทบไทยโดยตรงเลยตอนนี้ก็คือมลพิษที่ข้ามพรมแดนมาจากเหมือง rare earth ในประเทศเพื่อนบ้านคือเมียนมาค่ะ
จากเมียนมา
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่รัฐฉาน รัฐคะฉิ่น ที่ติดกับชายแดนภาคเหนือของเรา มีรายงานข่าวเยอะมากว่ามีการทำเหมือง rare earth กันอย่างไม่มีการควบคุมที่ดีพอ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทุนจากจีนเข้าไปทำแล้วน้ำเสียจากเหมืองเหล่านี้มันก็ไหลลงสู่แม่น้ำสายหลัก เช่น แม่น้ำโข แม่น้ำกก แม่น้ำสาย แล้วก็ไหลเข้าสู่พื้นที่ภาคเหนือของไทย
โห
ค่ะ ผลกระทบคือระบบนิเวศถูกทำลาย มีรายงานการปนเปื้อนของสารหนู โลหะหนักอื่น ๆ ในน้ำ ปลาตายเป็นจำนวนมาก กระทบสุขภาพและเศรษฐกิจของชุมชนริมน้ำอย่างรุนแรง มีการประเมินความเสียหายเบื้องต้นเป็นหลักพันล้านบาทแล้วค่ะ
นี่คือเรากำลังรับผลกระทบเต็มๆอยู่แล้ว ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเหมืองพวกนั้นเลยด้วยซ้
ถูกต้องค่ะ
ำ มันทำให้เกิดคำถามสำคัญเลยนะครับว่า ถ้าเราจะมาพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ในประเทศเราเองจริง ๆ เนี่ย เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าจะจัดการความเสี่ยงด้านสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงขนาดนี้ได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ กฎหมายเราพร้อมแค่ไหน
นั่นคือคำถามใหญ่เลยค่ะว่า การที่เราจะพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ในประเทศ ภายใต้การกำกับดูแลที่เข้มงวดของเราเอง มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าการปล่อยให้เราได้รับผลกระทบจากภายนอกที่เราควบคุมอะไรไม่ได้เลย หรือเปล่า
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องถามต่อว่ากรอบกฎหมายปัจจุบันของเราทั้งพรบแร่ 2560 กฎหมายสิ่งแวดล้อมอื่น ๆ รวมถึงกลไกการบังคับใช้กฎหมายมันเข้มแข็งพอหรือยังสำหรับความท้าทายที่เฉพาะเจาะจงมาก ๆ ของ REE ทั้งเรื่องสารเคมีอันตรายและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องกากกัมมันตรังสี
อืม
ถึงแม้ในตัว MOU จะไม่ได้ระบุเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะคะ แต่ตามกฎหมายไทยแล้ว โครงการขนาดใหญ่แบบนี้ ยังไงก็ต้องผ่านการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือ EIA และด้วยความซับซ้อนและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้สูง ก็น่าจะต้องทำถึงขั้นการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือ EHIA ด้วยซ้ำซึ่งกระบวนการตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ต้องทำให้โปร่งใส รอบคอบ และรัดกุมที่สุด
นอกจากเรื่องสิ่งแวดล้อมที่น่ากังวลมากๆแล้ว มีความเสี่ยงหรือข้อกังวลอื่น ๆ อีกไหมครับ เหมือนจะมีเสียงวิจารณ์จากทางฝ่ายค้านหรือภาคประชาสังคมอยู่บ้างเหมือนกัน
ก็มีอยู่บ้างค่ะ ประเด็นหนึ่งคือเรื่องความโปร่งใสในการดำเนินงานที่อาจจะดูเร่งรัดไปหน่อย ขาดการปรึกษาหารือกับภาคส่วนต่างๆ ให้กว้างขวางเพียงพอก่อนการลงนาม แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับเนื้อหาบางส่วนใน MOU ว่าอาจจะทำให้ไทยเสียเปรียบหรือไม่ ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็ต้องการการชี้แจง ตรวจสอบ และให้ข้อมูลจากสาธารณะอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับ
อีกความเสี่ยงหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยก็คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์
ภูมิรัฐศาสตร์
ค่ะ การที่เราเข้าไปร่วมมือกับสหรัฐอย่างใกล้ชิด ในเรื่องที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงขนาดนี้ มันก็มีความเสี่ยงที่เราจะถูกดึงเข้าไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนมากขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับจีนทั้งในด้านเศรษฐกิจหรือการเมืองได้ค่ะ
สรุปแล้วดูเหมือนว่าประเทศไทยเรากำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ มีทั้งโอกาสทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยีรออยู่ แต่ก็มีความเสี่ยงใหญ่หลวง โดยเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อม และเรื่องการเมืองระหว่างประเทศรออยู่ข้างหน้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันคือทางแพร่งจริง ๆ สิ่งที่ไทยต้องการอย่างเร่งด่วนตอนนี้ คือการกำหนดยุทธศาสตร์ชาติที่ชัดเจนมาก ๆ เกี่ยวกับแร่ธาตุสำคัญเหล่านี้ เราต้องเร่งพัฒนากรอบกฎหมาย พัฒนามาตรการด้านสิ่งแวดล้อมให้เข้มแข็ง รัดกุม และมั่นใจได้ว่าจะบังคับใช้ได้จริง ก่อนที่จะเดินหน้าโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ใดๆ
ครับ
ต้องลงทุนด้านการวิจัย พัฒนาเทคโนโลยีของเราเอง ทั้งการสกัด แปรรูป และโดยเฉพาะการจัดการของเสีย รวมถึงการสร้างบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถให้พร้อมรองรับ
ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้คงต้องใช้เวลาพอสมควร
ใช่ค่ะ ต้องเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องระยะยาว การจะพัฒนาเหมือง พัฒนาโรงงานแปรรูปให้เกิดขึ้นได้จริง มันใช้เวลาอย่างน้อยๆ ก็ 5-10 ปี หรืออาจจะนานถึง 15-20 ปีเลยก็ได้ ตั้งแต่ขออนุญาตก่อสร้าง เริ่มดำเนินงาน ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ในวันสองวัน
หมายความว่าเรายังมีเวลาที่จะเตรียมตัว แต่ก็ต้องเริ่มลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้เลย
ถูกต้องค่ะ และหัวใจสำคัญอีกอย่างก็คือการบริหารจัดการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างสมดุลและชาญฉลาด เราต้องรู้จักใช้ประโยชน์จากความร่วมมือกับสหรัฐผ่าน MOU นี้ เพื่อเข้าถึงเทคโนโลยีการลงทุน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับจีน ซึ่งเป็นทั้งผู้เล่นหลักในตลาด และเป็นนักลงทุนรายใหญ่ในไทยด้วย
ครับ
รวมถึงต้องสร้างความร่วมมือกับผู้เล่นอื่น ๆ ด้วย เช่น ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น สหภาพยุโรป หรือประเทศในอาเซียนด้วยกัน เพื่อกระจายความเสี่ยงและเพิ่มอำนาจต่อรองให้กับเรา ไม่ใช่การเลือกข้าง แต่เป็นการหาจุดสมดุลเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปการเจาะลึกของเราในวันนี้ แร่ rare earth นี่สำคัญอย่างยิ่งยวดต่อโลกอนาคตจริง ๆ จีนเป็นผู้ครองตลาดหลัก สหรัฐกำลังพยายามหาทางเลือกอื่น และประเทศไทยเราก็เข้ามามีบทบาทในสมการนี้ ผ่าน MOU กับสหรัฐ ซึ่งมันเปิดทั้งประตูแห่งโอกาส ทั้งเรื่องเทคโนโลยี การลงทุน การยกระดับอุตสาหกรรมในประเทศ แต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับความเสี่ยงที่ใหญ่หลวงมากๆ โดยเฉพาะผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่รุนแรง ซึ่งเราก็มีบทเรียนให้เห็นแล้ว และกำลังเผชิญปัญหาข้ามแดนอยู่ด้วยซ้ำตอนนี้ รวมถึงความท้าทายทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ละเอียดอ่อนมากๆ
ใช่ค่ะ การตัดสินใจของไทยในเรื่องนี้ แต่ละก้าวต่อจากนี้ไป จึงมีความสำคัญและเดิมพันสูงมากจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจนะคะ แต่เป็นเรื่องอนาคตของสิ่งแวดล้อม และจุดยืนเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศในระยะยาวเลยทีเดียว
ครับ สุดท้ายนี้ก็คงต้องฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในขณะที่โลกทั้งใบกำลังมุ่งหน้าสู่พลังงานสะอาด เทคโนโลยีสีเขียว ซึ่งก็ต้องพึ่งพาแร่ธาตุหายากเหล่านี้มากขึ้นทุกวันๆ เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า การเดินทางไปสู่อนาคตที่ดูเหมือนจะสะอาดกว่านี้ มันจะไม่นำไปสู่การสร้างพื้นที่บูชายัญทางสิ่งแวดล้อมและสังคม ขึ้นมาใหม่ในประเทศอย่างไทย หรือเพื่อนบ้านของเรา และประเทศไทยจะเลือกเดินไปในเส้นทางไหน จะเป็นเพียงผู้ป้อนทรัพยากรให้กับโลก หรือจะใช้โอกาสและความท้าทายนี้ ก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญในสนามรบเทคโนโลยีของโลกยุคใหม่ น่าติดตามจริง ๆ ครับ
กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้อีก ถ้ามีความคิดเห็น ข้อแนะนำดีๆ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ